สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ โอ้ยเราใกล้เลือกตั้งขึ้นมาทุกทีแล้ว เลือกตั้งนี่เหลือเพียงหนึ่งสองสัปดาห์เท่านั้นเอง แต่ว่าเศรษฐกิจเราจะกระเตื้องขึ้นไหม หลังจากมีรัฐบาลใหม่ กว่าจะได้รัฐบาลใหม่ต้องใช้เวลานานในการต่อรองไหม เราไม่รู้ แต่เรารู้แน่ๆว่า GDP ของประเทศไทย ที่มีการพยากรณ์ปีนี้จะอยู่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ขณะที่เวียดนามเพิ่งประกาศนะครับเขามีการประชุมพรรคใหญ่ โอ้ท่านเลขาธิการพรรคโตลัมประกาศว่าตั้งแต่ปีนี้ไปถึงจากนี้ไป ห้า ปีเนี่ยเศรษฐกิจเวียดนามจะโต สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ at least ด้วยนะอย่างน้อย หลังจากที่ปีที่ผ่านมาโตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของเราไปต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเป้าหมายเราต้องสูงกว่านี้ครับ ฉะนั้นต้องชวนคุณวิกรมว่า GDP ไทยจะโตกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ไหม สวัสดีครับ คุณวิกรมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์หยุ่นครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของว่าต้นทุนเราก่อน
อืมอืมอืม
เอ๊ะต้นทุนของเรานี่เอ่อถ้าเรามาดูนะ เรามีดอกเบี้ย ดอกเบี้ยผมเอาเอาเอาต้นทุนของอมตะ ที่ผม
อ่าโอเค
ผมนั่นเห็นนะ
อืม
อมตะนี่ต้นทุนดอกเบี้ยเนี่ยประมาณสักสองเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ่อเกือบสามเปอร์เซ็นต์
อืมเออ
แล้วก็เงินเฟ้อของเรา ถัวเฉลี่ยสิบปีที่ผ่านมานี่ก็ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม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 
ฉะนั้นสามเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ย
เออ
สี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่งนี่คือต้นทุน ถ้าเกิดว่าการโตของทางด้านเศรษฐกิจเราเนี่ยนะ เราต่ำกว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เราขาดทุนไหม
ใช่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 
เอา วันนี้ทำไมเศรษฐกิจเราไม่โต เพราะว่าเราโตต่ำกว่า
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถัวเฉลี่ยสิบปีที่ผ่านมานี่ก็ตัวหนึ่งตัว
อืม
หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืมอืมอืม
เอ๊ะเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาล่ะ
อืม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 
จีนนี่ถ้าเกิดว่าสิบปีที่ผ่านมานี่ก็จะโตประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
เออ
แต่ถ้าสามสิบปีที่ผ่านมานี่ก็จะโต แปดเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
อ่าวันนี้เราเอา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ กันดีกว่า
เออ
เรา สิบเปอร์เซ็นต์ โต หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
และจีนโต หกเปอร์เซ็นต์ เวียดนามนี่โต หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียนี่โตประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบหกเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ฟิลิปปินส์นี่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มาเลเซีย ห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
เอ๊ะ
อืม
ทำไมเราอยู่ในในย่านเดียวกันนี่ทำไมชาวบ้านเขาโตมากกว่าเราคุณวิชัย
อืม อืม อืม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 
มันเกิดอะไรขึ้นมา
อืม
ของเราเนี่ยปีนี้คุณวิชัยเห็นไหมว่าแบงก์ต่างๆสารพัดแบงก์อ่ะ
อืม
เขาก็เป็นห่วงนะเขาก็อาจจะมองว่าเอ๊ะแบงก์ เอ่อมองว่า ประเทศไทยนี่อาจจะโตแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์
อืม
อีกโหยิ่งหนักไปอีก
ใช่
แล้วทำไมเวียดนามโตได้อย่างนั้นก็เพราะว่าเขานั่นขยายอุตสาหกรรม
อืมอืม
ไปควบคู่กับเกษตรกรรม
อืม
ตอนนี้สินค้าเวียดนามทางด้านเกษตรปศุสัตว์อะไรต่ออะไรเขาโตมากเหลือเกิน ฉะนั้น เมื่อเรามาจะผลิตแต่หนึ่ง เกษตรสองเราบอกว่าเราเป็นเน้นเรื่องการท่องเที่ยว เราเคยคุยกันแล้ว
อืม
สิ่งพวกนี้เนี่ยธุรกิจพวกนี้นะมันเป็นฤดูกาลใช่ไหม
อืมอืมอืม
เนี่ยอย่างกับวันนี้นะผมนั่งรถไปอยู่ในกรุงเทพนะ เอ๊ะทำไมเนี่ยฝรั่งมันเยอะอย่างนี้
เออ
ผมผมน้อยครั้งที่จะเห็นฝรั่งในกรุงเทพเยอะขนาดนี้นะ
เออ
เพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวไง
<laughs> หนีมา
เออแล้วถ้าเกิดว่าเป็นฤดูร้อนล่ะ เออเดือนมีนาเมษาไปแล้วเนี่ยหรือหน้าฝนเนี่ยพวกนี้ก็จะหายไป พวกนี้ก็ไม่มีความยั่งยืน เกษตรก็เหมือนกันคุณวิชัยเห็นไหม ข้าวนาปังข้าวนาอะไรผมก็ไม่รู้ พอเข้าหน้าแล้งปั๊บปลูกได้ไหม
อืม
ไม่มีน้ำจะปลูก
อืมอืมอืม
แต่เวลาหน้าฝนน้ำก็ท่วมข้าวพวกนี้หมดเลยอ่ะ
อืมอืม
เอ๊ะมันมันมันตลกไงว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ทำไมเราบริหาร หน้าฝน ให้น้ำไม่ท่วม หน้าแล้งทำยังไงให้มีน้ำใช้
อืม
แล้วก็เราก็เป็นเน้นนะเอ่อทั้งอุตสาหกรรมให้มันเติบโตมากที่สุด
อืม
แต่ต้องเป็นอุตสาหกรรมไฮเทคแล้วก็ไม่มีมลภาวะ
อืม
แล้วก็มีมูลค่าสูง
อืมอืม
ไปคู่กับ พวกเกษตรแล้วก็ท่องเที่ยวเราไม่ทิ้งนะ
อืมอืม
เราสามารถโตเกษตรได้ เก้าเปอร์เซ็นต์
เออ
นะท่องเที่ยวนี่อาจจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจ ก็ยังรักษาไป แต่ส่วนที่เราอยากจะโตเนี่ยเราต้องไปโตภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ไฮเทค ถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้เหมือนกับที่ผมเอ่ยมาในในทุกประเทศเนี่ยคุณวิชัยลองคิดดูสิ เอาอินโดนีเซียดีกว่า อินโดนีเซียนี่ก่อนวิโดโดเขามาเนี่ยเขาโตแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง
อืมอืม
ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่วันนี้อินโดนีเซียที่จริงโตสูงสุดนี่ หกเปอร์เซ็นต์ กว่า
เออ
แต่ถัวเฉลี่ยเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า
เออแล้วถามเพราะอะไรก็เพราะว่าความสามารถของวิโดโดนี่แหละ คุณวิชัยอย่าไปดูวิโดโดจ่องๆนะเนี่ยหลายคนเนี่ยชอบไปดูถูก
วิโดโดนี่หมดสภาพไปแล้วออกเป็นเป็นเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้ต้องโปรโบโวแล้ว
ไม่ไม่วิโดโดเขายังส่งลูกชายเขาเป็นเบอร์สอง วิโดโดเนี่ยเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวนะ มาอย่าไปมองเขาว่าบ่อลักไม่มีอะไรแล้ววิโดโดยังมีสมอง
นะนะอะไรยังไงเออคือคุณวิกรมจะเน้นว่าต้องไปอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมไฮเทคอุตสาหกรรมสะอาดแล้วเกษตรจะทำยังไงล่ะเกษตรเนี่ยนะ
เออ เกษตรก็เป็นเกษตรเทคสิ
อะเกษตรไฮเทคอ่าเกษตรไฮเทคใช่ไหมต้องทำยังไงมันต้องเริ่มยังไงอ่ะมันคือเรามาถึงจุดหนึ่งต้องต้องตัดสินใจแล้วเราจะไปเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวามันต้องมันต้องตัดสินใจยังไงมันต้องเดินยังไงก้าวแรกต้องทำยังไงอ่ะมันพูดลอยๆกว้างๆมันไม่ได้แล้วไง
ไฮ เออ ต้องแต่งงาน
ว่า
คุณวิชัย
นะ
แต่งงานแต่งงาน
กับ
เอา
ก็แต่งกับใคร
ก็ไปดูสิประเทศไหนที่เขามีเกษตรแจ๋วๆอย่างเงี้ย เขา
เออ
เบอร์หนึ่งของโลกเลยนะเทคโนโลยีดีที่สุดนี่
อืมอืมอืม อื
คือ
มอืม
อิสราเอล
อืม
เอาอิสราเอลนี่ผมไปมาสองเที่ยวแล้วนะ
อืมอืม
โอ้โหเกษตรของเขานี่โอ้โหสุดยอดเมื่อสองวันนี่ทูตอิสราเอลผมไปชมเขานะว่าเออเขาก่อนนี่เขามาจัด
อืม อืม
wine taste ที่บ้านผมเนี่ย
อืมอืม
ผมได้กินไวน์ของอิสราเอลเนี่ยแค่แก้วเดียวอะ
อืมอืม
คุณวิชัยเคยกินไอ้ไวน์อิสราเอลไหม
อืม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 
นะผมบอกว่าผมได้กินแก้วเดียว
อืม อื
ปรากฏว่าทำไมรู้ไหม
ม อืม
แกก็ ส่งไอ้ไอ้ไวน์มาให้ผมเลย
เออ
เออนี่นี่นี่ผมตอนนี้ผมมีไวน์อิสราเอลนะ เออ ผมเลยกลายเป็นว่าเอออันนี้ทำไมเอ่ย
อืมอืมอืม
เนี่ยผมก็จะมีไวน์ที่ปกติคนก็ไม่ได้มีโอกาสทานกันนะ
อืม
อ่าก็เป็นไวน์อิสราเอล
อืม
<laughs> เออ
ไม่แต่ว่าเราก็มีรัฐบาลหลายชุดแล้วพรรคการเมืองทุกพรรคก็มีแนวทางเรื่องเหล่านี้แล้วทำไมมันยังไปไม่ถึง
ก็เราไม่ค่อยได้คิดอ่ะไม่ใช่คนไทยไม่เก่งนะ
เก่งสิ
ก็ไม่ใช่ไม่เก่งไงก็เก่งแหละ
ก็จะก็เก่งไงเออ
แต่เราไม่ค่อยได้ไปมองในสิ่งที่ควรจะมองไง
อืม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 
เอ้าสมมุติเหมือนเมื่อกี้ที่ว่าบอกเอ้าเราทำไมเอ่ยเอ้าเอางี้ เราเนี่ยนะ เรื่องเรื่องเมื่อกี้คุณสุวิชัยถามใช่ไหม
อื
เรื่องเกษตรเนี่ยเราจะทำเกษตรยังไงให้มันเป็นเกษตร
ม อืม
ที่มีรายได้วันนี้เกษตรนี่มีสัดส่วนประมาณสัก
อืม อืม อืมอืม
เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ GDP
เออ
เราใช้พื้นที่ไปหนึ่งร้อยสามสิบล้านไร่
อืม
เราก็ยังคงเดิมคงเดิม
อืม
นะเอาสักหนึ่งร้อยยี่สิบล้านไร่ก็ได้ และอีกสิบล้านไร่เนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นไปทำอุตสาหกรรมสิบล้านไร่นี่โอ้โหสุดยอดเลยนะคุณวิชัย
เออ อืม อืม เออเออ
เอาเกษตรเนี่ยลดลงไซส์เนี่ยเกษตรนะจากหนึ่งร้อยสามสิบล้านไร่ลดไปสักสิบล้านไร่เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านไร่ไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านไร่เนี่ยไปทำไอ้ GDP เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้มันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ
อืมแล้วก็แล้ว
เอา แล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงก็ไปแต่งงานกับคนเก่งๆดิ
อ่าฮะอืมฮึ
เอ้าเช่นใครมั่งคนเก่งๆหนึ่ง อิสราเอล สอง
อืม
ฮอลแลนด์ สามญี่ปุ่น
อืม อืม
สี่ไต้หวัน
เออ
ห้าอเมริกา
เออ
หกออสเตรเลียนิวซีแลนด์ไอ้ที่ผมเอ่ยเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ย
เออ อืม
เขาไม่ทำของถูกเลยนะ
ไม่ทำให้ถูกเขาต้อง value added
เออ
อืม
แล้วถ้าที่ดินตั้งร้อยยี่สิบล้านไร่เนี่ย
อืม
แล้วเรามีประชากรเนี่ยทางด้านภาคเกษตรเราต้องโอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์ของของประชากรที่เรามีอยู่ต้องประมาณสัก
อืม อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้งของประชากร
อืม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 
มันก็ตลกไงเราใช้แรงงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานที่เรามี แต่เราได้ผลผลิต
อืม
ทางด้าน GDP ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืมก็ไอผลผลิตต่อไร่เรามันต่ำเทียบกับประเทศอื่น
ไม่ใช่มันเกี่ยวกับสินค้าที่เราปลูก
อ่าด้วยสินค้าปลูกแต่ว่าถ้าสมมติว่าต้นทุนต่อไร่เราสูงกว่าเขามันก็แข่งกับเขายาก
ก็เรามีมหาวิทยาลัยเกษตรนี่ใช่ไหม
เพราะไม่เห็นใช้ทำไม่เห็นทำอะไรช่วยอะไรได้
มีมีมีมหาวิทยาลัยเกษตรเขาก็ดีนะเราทำกล้วยไม้ส่งไปทำทุเรียนทำข้าวมาตั้งร้อยกว่าชนิดคือเกษตรของเราดีแต่ปัญหาเราไม่ได้ไปผลิตของที่มันมีตลาด
อืม อ่าทำไมล่ะ
ของแพง
โอ้เหรอเออตลาดเราต้องรู้
ของแพงของมีตลาด
แล้วใครมีหน้าที่ไปดูว่าตลาดต้องการอะไรแล้วมาบอกกับเกษตรกรว่าผลิตอะไร
คือเอ่อไต้หวันนะ
อืม
เขาก็มีเป็นเขาเรียกว่าเอ่อเป็นองค์กร นะที่ พวกเกษตรกรรวมกันขึ้นมา
อืม
ไอ้องค์กรเนี้ย ทำมาตั้งห้าสิบปีแล้วมั้ง
อืม
ไอ้ไอ้องค์กรนี้เขาก็จะไปคิดว่าในโลกนี้เนี่ย
อืม
เขาปลูกอะไรแล้วราคาดี
อืม
อยู่ในพื้นที่ที่ไต้หวันสามารถปลูกได้
อืมอืม
นะ ไอ้สหกรณ์เขาเรียกว่าองค์กรสหกรณ์
อืม อืม
สหกรณ์ไต้หวันเนี่ยมันเป็นการรวมตัวของประชากร ที่ทำด้านเกษตร
อืม
แล้วรัฐบาลไต้หวันเนี่ยน่าจะช่วยสักครึ่งหนึ่งมั้ง
อืม เออเออ
เงินนะเงินให้ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ให้ทางอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นทุกคนมาลงขันไม่งั้นทุกคนมันก็ไม่จริงจัง
อืม อืมอืม
สหกรณ์ของไต้หวันเนี่ย เออ เขาก็ทำไมเอ่ย เขาก็จะกลายเป็นคนที่มี หน่วยงานเป็นหน่วยงานที่ทำเรื่องการศึกษาในโลกนี้
อืม
เรามาดูที่ว่าสินค้าที่มีมูลค่าสูงทางด้านเกษตรเนี่ยในโลกนี้มีกี่อย่าง
เออ
สมมุตินะ เช่นเขาบอกว่าโอ้แพงที่สุดนี่บลูเบอรี่อ้าวยกตัวอย่าง
เบอร์เบอรี่ใช่
สมมุตินะ แล้วเขาก็มองว่าไอ้บลูเบอรี่เนี่ยเออมันปลูกได้ในไต้หวันไหม
อืมอืม
อะไรที่แพงแล้วปลูกได้ในไต้หวันเขาก็จะมี การ survey พวกนี้แล้วก็มีการโอ้โหนี่เขาทำ อาร์ แอนด์ ดี นะ
เออเออ
ทดลองนี่เยอะมาก ทดลองเสร็จแล้วเขาก็ไปเปิดตลาด
อืม
เออ ฉะนั้น เกษตรกรไต้หวันก็ทำไมเอ่ย
อืม
ปลูกสินค้าที่มันมีราคาคราวนี้
อืม
<laughs> เกษตรไต้หวันเนี่ยเข้าไปก๊อปมาจากญี่ปุ่น
อืมอืม
เขาก็ไปแต่งงานกับพวกญี่ปุ่นไง
อืม
เอ้าอย่างกับเอ่อคอกไออะไรนะไอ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 คาโกเมะเคยได้ยินยี่ห้อคาโกเมะไหม
อ่าฮะอ่าฮะเขาก็ไม่
ไอไอ ketchup อะ
ครับแค่จบแค่จบ
ผมเนี่ยเคยเป็นเอเย่นคาโกเม่นะ ขาย ketchup คือสมัยก่อนเนี่ยผมทำทุกอย่างที่ขวางหน้าถ้าเกิดได้สตังค์นะผมก็เป็นเอเย่นทำ
<laughs> เออโหสุดยอด สุด
tomato paste
ยอ
จากไต้หวันไต้หวันนี่ก็ไม่
ด โอ้
คาโกเม่เขาก็ไปทำอยู่ในไต้หวันแล้วแล้วทำไมญี่ปุ่นมันมีตลาดญี่ปุ่นมันมีเม็ด
เออ
ญี่ปุ่นมีเทคโนโลยีในการดูแลโอ้โหตอนนั้นไต้หวันก็ทำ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 ดีมากเหลือเกิน
อืม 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 อืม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 
ใช่ไหมตอนหลังมาทำแล้วไม่คุ้ม คาโกเม่เขาต้องไปทำที่ซินเกียง
ไม่ครบ อ่า
ถ้าผมจำไม่ผิด
ซินเจียงโน่นเหรอ
เพราะว่าโอ้
จีนทางด้านตะวันตกของจีนนะอ๋อ
จีน เพราะว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันจะชอบกลางวันร้อนกลางคืนเย็น
อืมอืมอืม
เออพวกไอ้มะเขือเทศเนี่ยเอายกตัวอย่างเห็นไหมไต้หวันเขาก็ไปปลูกที่มันทำไมแพงขึ้นแพงขึ้นแล้วอันไหนที่มันไม่ไม่
อืม อืม
work เขาก็ไม่ทำแล้วเขาก็ไปพัฒนาเรื่องอุตสาหกรรม
เออ อืมอืมอืม
เห็นไหมว่า ที เอส เอ็ม ซี เนี่ย อะ
อืม
เอ่อตอนนี้เป็นบริษัททำชิป ที่ใหญ่ที่สุดน่าจะมีสัดส่วนมากกว่า
ใช่
ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของชิป ที่ใช้อยู่ในโลกที่ราคามีมูลค่าไต้หวันไต้หวันกับประเทศประเทศกระติ๊ดหนึ่ง
ใช่ เออ อืม
แต่ทำชิปใหญ่ที่สุดในโลก
เออกว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทำชิปของโลกอยู่ที่ไต้หวัน
เฮ้ยไม่ใช่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เหรออืม
เออห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าคุณวิชัยก็โอ้โหเละแล้วนะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมเอ้าทำไมเขาไปทำพวกนี้ล่ะเอ้าก็เพราะว่าอุตสาหกรรมที่มันมีมูลค่าไง
อืม อืมอืมอืม
เอาประเทศไทยเราทำอะไรที่ตอนนี้มูลค่าสูงที่สุดในภาคอุตสาหกรรม
อืม อืมอืมอืม
อุตสาหกรรมรถยนต์
เออ
อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
อุตสาหกรรมพวกมีตอนนี้ก็มีเอ่อพวกคอมพิวเตอร์พวกอะไรต่ออะไร
อืม อืม
แต่มันยังไม่เยอะเมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนของ GDP ที่เรามีถ้าเกิดเราบอกว่าเอาละ
อืม
ประเทศไทยเราวันนี้เปลี่ยน
อืม
ว่า ทำแบบที่ชาวบ้านเขาทำกันสิ
อืม
คุณชัยวันนี้เราอย่าไปเสียเวลา ทำเองคิดเองชิมเอง
อืมอืม
เพราะว่ากว่าจะคิดออกนะ
อื
ขาดทุนเจ๊งเบ้งไปแล้วทำไมเราไม่ไปแต่งงานกับคนที่เขาทำเป็นเอ้ายกตัวอย่างนะ
ม อืม
ถามว่าอเมริกาเนี่ยตอนที่เขาเริ่มต้นแรกๆที่มีอินเดียนแดงอยู่ใน
อืม
อเมริกาเนี่ยพวกนี้กำลังขี่เกวียนไปใช่ไหมพวกยุโรปอะ
แต่อยู่ที่นั่นเขาไม่ขี่เกวียนเขาขี่อะไรอ่ะเขาขี่
เกวียนเกวียนเกวียนในยุโรปอะสมัยก่อนที่ไปนะไอ้คาวบอย
wagon wagon wagon
เออเออเออเอาภาษาแล้วภาษาไทยไม่เรียกเกวียนแล้วเรียกอะไรอะ
เออไม่รู้เหมือนกันเออเราเรามาใช้เกวียนควายควายลากควายลากเกวียน
เอ้ยเอ้ยอันนี้มันก็อันนั้นมันก็เหมือนกันนะมันก็เกวียนเนี่ยใช่ไหมเออมา
อ๋อ ใช้อะไรอะ ลากม้าใช่ไหมม้าใช่ไหมอ่า
มา เออ คุณชัยจำได้ไหมตอนสมัยอินเดียแดงบุกอะ
ก็เรียกม้าลากรถรถลากรถรถรถม้าลากรถลากม้าเอออะไรเนี่ยเออ
อะ รถม้ารถม้า
รถลากรถลากก็เรียก wagon ก็เรียกรถลากไม่ใช่เรียกเกวียน
เออเอา
รถลากอ่า
เอาพูดภาษาไทยให้คนไทยรู้ มันก็ต้องเป็นเกวียนสมัยก่อนคุณชัยเห็นไหมว่า
<laughs>
คนอเมริกันจริงๆเนี่ยเข้าไปเนี่ยถูกอินเดียแดงโจมตีเนี่ยทำยังไง
เออ เออใช่
เอาไอ้รถเกวียนนั่นแหละรถลากอันนั้นอ่ะมาล้อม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 แล้วก็ยิงกับอินเดียแดงสมัยก่อนเนี่ยอินเดียแดงไม่มีโนว์ฮาว
เออ ไม่มีไม่มี
ก็อาศัยคนผิวขาวที่ไปคนผิวขาวไปเนี่ยเขาเอาอะไรมาเขาเอาเทคโนโลยีเขาเอาอะไรทุกอย่าง
เออ อืมอืม
มาจากยุโรป
อืม
อเมริกาก็ประสบความสำเร็จจนเป็นมหาอำนาจทรัมป์นี่ตอนนี้เขามองใครนี่เป็นลูกไก่ในกำมือเขาหมดเลยนะ
อืม ใช่แล้วใช่
เห็นไหมเอ้าคุณวิชัยไปดูที่ญี่ปุ่นสิหรือไต้หวันเนี่ย
อืม อืม
ใครทำให้เขาประสบความสำเร็จ
อืม
อเมริกาคุณวิชัยจำเชื่อไหมว่าตอนสมัยผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะ
อืม อืม
หนังสือเนี่ยที่ผมอ่านเนี่ย
อืม
ทั้งหมดนี่ก๊อปปี้มาจากอเมริกาหมดเลย
เอออืม
เออเพราะอเมริกาช่วยไงแม้กระทั่งนมผงในในช่วงแรกๆอ่ะ
อืม อืม
อาซอผมคนที่ผมแต่งงานด้วยอ่ะนะ
อืม
คุณแม่เขาบอกว่าเนี่ยเขากินนมมาจากอเมริกา
อืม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 
ขนาดนมเนี่ยเลี้ยงเด็กในอเมริกายังช่วยเทคโนโลยีช่วยตอนนั้นมีเอ่อ
อืม
อาร์ ซี เอ ไออะไรต่อแล้วก็ญี่ปุ่นก็เช่นกัน
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยได้การช่วยเหลือมาจากอเมริกาหมดเลย
อืม
ฉะนั้นญี่ปุ่นก็ทำไมก็เติบโตใช่ไหม
อืม อืม
เอ้าแล้วคุณพิชัยลองไปคิดดู
อืมอืม
เอ่อไต้หวัน
อืม
เกาหลี
อืมอืม
ญี่ปุ่นอเมริกา
อืม
เอาแล้วจีนอ่ะ จีนก็ไต้หวัน
อืม อื
<laughs> มันเป็นทอดๆเห็นไหม
ม อื
เออเมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยถามว่าจีนมีอะไรไม่มีคนไต้หวันไปอยู่อยู่จีน
ม อืม อืมอืมอืม เออ
เม็ดเงินลงทุนของคนไต้หวันไปอยู่ในจีนเนี่ย
อืมอืม
มีมูลค่าเกือบสองล้านล้านเหรียญ
เออ
แล้วมีคนไต้หวันเนี่ยไปอยู่ในจีนนี่กว่าสองสามล้านคน
อืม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 
เอาก็จีนก็แต่งงานจับมือกับไต้หวันแล้วก็จับกับไทยญี่ปุ่น
อืม อืม
จับกับเกาหลีจับกับอเมริกาเอาเทสลาไม่ได้เป็นของอเมริกาหรือฟอร์ดเลย
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็กับจับกับยุโรปซีเมนต์นี่อยู่ใน ประเทศ จีนเนี่ยต้องร้อยกว่าปีแล้วนะ
เออ เออ
ฉะนั้นถามว่าจีนเป็นอย่างนี้ได้เพราะทำไมเพราะเติ้งบอกว่าเอ้ยอัวต้องเอาคนเก่งมา
เออ
คนเก่งทั่วโลกมา แล้วเขาตอนนั้นเขาก็กลัวไอ้พวกเลดการ์ดนะ
เออเออเออ อืมอืมอืม
จะไปตืบเขาอ่ะ เขาก็เลยบอกเฮ้ยว่าเอาไอ้เซินเจิ้นเนี่ยเป็นที่ทดลอง
อืมอืมอืม
ไม่รู้ละใครมาจากไหนเขาก็ชวนมา ทำในประเทศ จีนหมดเลย แล้วพอเซินเจิ้นประสบความสำเร็จเขาก็ขยายไปตำริม มหาสมุทรแปซิฟิกเห็นไหม
อืม
ถามว่าทุกคนเนี่ยเขาทำอะไรด้วยตัวเขาหรือเปล่า
อืมอืม
เขาต้องมี partner
อืม
อินโดนีเซียเหมือนกันสิงคโปร์ยิ่งหนักเข้าไปอีก สิงคโปร์เนี่ยมีประชากรตัวเองอยู่แค่ สามจุดสาม ล้านคนนะ
เออ
แต่ สองจุดสอง ล้านคนเนี่ยเป็นต่างชาติทั้งนั้นเลย
อืมอืม
สิงคโปร์ได้โนว์ฮาวได้ความสามารถเยอะแยะมาจากต่างประเทศทำให้ GDP สิงคโปร์เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย เก้าหมื่น เหรียญต่อหัวต่อปี
อืม
แล้ว GDP ไทยยังไม่ถึง แปดพัน เลย
อืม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 
เอออันนี้ถามว่าสิงคโปร์ไปเอามาจากไหนต่างชาติทั้งนั้น
ต่างชาติต่างชาติ
ลีกวนยูเนี่ยเขาไปโตอยู่ที่อังกฤษไง ก็เหมือนเติ้งเสี่ยวผิงก็โตที่ฝรั่งเศส
อืมอืม
ปีเตอร์เดอะเกรท ของรัสเซียก็โตอยู่ยุโรปไง
เออ
เขาก็เอาพวกนี้เอาต่างชาติมา
อืม
โอ้ที่จริงตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยคุณวิชัยเห็นไหมเราก็ใช้ต่างชาตินะ
อืม
แต่พอเรามีปฏิวัติมาตั้งแต่วันนั้นมาถึงยันวันนี้เราบอกไม่ได้ เรา เราต้องทำทุกอย่างเพื่อความลับของการบริหาร ของประเทศไทย
เออ
กลัวว่าเดี๋ยวต่างชาติมันรู้แล้วเดี๋ยวมันจะยึดประเทศไทย ในขณะที่เราเห็นไหมว่า ประเทศไทยเนี่ยไปรบกับพม่าเนี่ยพวกโปรตุเกสใช่ไหม
อืมอืมอืม
มันหล่อปืนใหญ่ให้เราหล่อปืนอะไรของเราให้เราเนี่ยถามว่าเราหล่อปืนเป็นไหมตอนนู้น เราเป็นเอ่อในในอะไรในในในอะไรวะใน จันหนวดเขี้ยวอ่ะ
จันหนวดเขี้ยวใช่ใช่
เออเราตีมีดอรัญยิกมาไปไปเจอปืนแค่นั้นเองจันหนวดเขี้ยวต้องเอาเสื้อมาสักยัน
เออ
ใช่ไหม ยิงไม่เข้าอ่ะ
ใช่ใช่
ฟันไม่ออกปรากฏว่าเจอปืนเข้าได้เสร็จหมด
อืม
ฉะนั้นเทคโนโลยีเราต้องร่วมมือกับต่างชาติ
อืม
ประเทศต่างๆที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยเป็นประเทศที่ทำไมอาศัยไปแต่งงานกับชาวบ้านทั้งสิ้นไม่มีใครที่จะทำ ทุกอย่างด้วยตัวเองไม่มีอะไรสักบริษัทสักประเทศหนึ่ง แม้กระทั่งอเมริกาใช่ไหมเอาแล้วประเทศไทยเราวันนี้ดูสิ รถยนต์เรามีกำลังผลิต กว่าครึ่งหนึ่งของอาเซียนนะคุณวิชัย
เออ
อาจจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาเซียน เออนี่รถยนต์ของเรานี่เออรถกระบะนี่เรากลายเป็นประเทศที่ส่งออกรถกระบะมากที่สุดในโลกนะคุณสุทธิชัย
อืม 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 อืมอืม
ถามว่าเพราะอะไร
อืม
เพราะเราก็แต่งงานกับพวกคนที่เขาทำเก่งๆไงเริ่มจากญี่ปุ่นก่อน
เออ
แล้วก็ลงมาลงท้ายที่จีนใช่ไหมเพราะอะไรก็เพราะว่าเรานี่ มีที่ดินเรามีแรงงานเราก็เอามาประทำมาทำกันกลายเป็นว่าประเทศไทยนี่จุดขายเราตอนนี้เราทำรถนะเอาอย่างกับโตโยต้านี่โอ้โหคุณวิชัยรู้ไหมว่าเขาส่งออกปีหนึ่งโอ้โหเยอะมากเลยนะหลายแสนคันเลยรถคันแรกของมิตซูบิชิส่งไปขายแคนาดาจากประเทศไทยปีหนึ่งเก้าแปดแปดเราก็ดีนะใช่ไหมแจ๋วไหมคุณวิชัย
อืม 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 แจ๋ว
เราเราไม่ใช่บอกว่าเอ้ยฉันประเทศไทยบ่อไม่ไกลอะไรไม่ใช่
อืมมีของดีเยอะ
แต่ทำไมเราไม่ทำต่อเราไม่ทำต่อนอกจากรถแล้วทำไมเราไม่ทำเครื่องบิน
อืมอืม
เราไม่ทำเฮลิคอปเตอร์
อื
ทำไมเราไม่ทำจรวด
ม อืม
ทำไมเราหยุดแค่ที่รถยนต์ กับมอเตอร์ไซค์ล่ะ
อืม เออเออ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยสมัยก่อนนะคุณวิชัยที่เวียดนามเนี่ย เขา เขาซื้อมอเตอร์ไซค์จากประเทศไทยนะ
ใช่ใช่ใช่
เรียกว่า Honda Honda Dream
เออ เออ
เออตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยขายมอเตอร์ไซค์ไปโอ้โหนี่คนเวียดนามเห็นมอเตอร์ไซค์ไทยนะ
อืม
โอ้ this is the best four thousand ยู
เออ
เอส dollar
เออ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 
ตอนนู้นนะ
เออ
โอ้โหแต่ตอนหลังมานี่ทำไม เวียดนามมีอะไรนะ วินแฟตวินแฟต
วินแฟตเออ วินวินเออ
วินฟาสวินฟาสไป
วินฟาตเออ
เขาก็ทำแบรนด์ของเขาอะไรแต่ของเขาอะ
อืมอืม
แต่เมืองไทยก็ดีอย่างหนึ่งไม่เป็นไรหรือจะมาทำยี่ห้ออะไรหรือก็มาทำให้อัวแต่ทำไมเราให้เขามาทำในเมืองไทยและร่วมไม้ร่วมมือกันคุณวิชัยคิดว่าถ้าไม่มีบริษัทพวกนี้มาทำร่วมมือกับประเทศไทยเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไทยเนี่ยจะราคา
อืม อืม
คันละเท่าไหร่
โอ้
จักรยานรถยนต์ ใช่ไหมรถบรรทุก
เออ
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 ใช่หรือเปล่า
อืม
อ่ะแล้วพวกนี้มาเนี่ยก็ใช้ทำไมการผลิตในประเทศไทยแล้วส่งออกนอกจากเรานี่ใช้ของถูกแล้วก็มีอะไรดีแล้วเห็นไหม
อืม อืม อืมอืม อืม
นี่คือการขยาย
อืม
นะธุรกิจ
อืม
ที่ทำให้เกิดความยั่งยืนไหมคุณวิชัยคิดว่าทำไมถ้าเกิดเราทำแบบนี้อย่างกับประเทศอื่นๆที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ย
อ่าฮะ
เอ้าเราจะทำไมจะไม่โตแบบชาวบ้านเขา
โอเควันนี้สนทนากันในแนวทางว่า GDP ไทยจะโตกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ได้หรือไม่ได้แน่คุณวิกรมบอก ทำตามที่คุณวิกรมได้เขียนเป็น road map เป็นแผนผังและเป็นแนวทางที่นำไปสู่ความสำเร็จได้หวังว่าพรรคการเมืองรัฐบาลใหม่ที่มาหลังเลือกตั้งวันที่ แปด กุมภาพันธ์นั้นจะได้เอาไปพิจารณานะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับสวั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สดีครับ